ผลการรักษาหลังจากที่ผ่ากระเพาะไปนะคะ ปรากฏว่าตอนนี้ประมาณ หนึ่ง เดือนกับอีก สี่ วีค สี่ อาทิตย์นะคะ คัดลงไปแล้ว ยี่สิบ กิโลค่ะ วันนี้เหลือ 88 กิโลค่ะ สวัสดีค่ะ แคทนะคะ แคทริยากายีค่ะ ก็มาผ่าตัดกระเพาะกับคุณหมอเก่งกิจ แล้วก็คุณหมอราชันพัฒน์ที่โรงพยาบาลลานนา Chiangmai นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย คือเมื่อก่อนมันขึ้นเลยร้อยกิโลไปแล้วเนาะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโล มันก็จะมีปัญหาพวกแบบปวดเข่า เดี๋ยวข้อเท้าเป็นรองช้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เริ่มมีแบบเรื่องเบาหวานแฝงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำตาลในเลือดสูง แล้วก็พอเป็นน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเอ็ดอะค่ะ ตอนนั้นคืออึดอัดมาก ทำอะไรก็ช้า เดินนิดหน่อยก็เหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ เฮ้ย เราต้องลดแล้ว เราก็เลยพยายามลดเองก่อน ลดลงมาได้ พยายามทานคลีน ทานอกไก่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ลดมาได้ สิบ กิโล แล้วลงมา สิบ กิโล แล้วเราก็แบบน้ำหนักยังร้อยอยู่ ยังร้อยหนึ่งอยู่ ซึ่งมันก็เลยเริ่มท้ออย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าแบบ เฮ้ย ลองศึกษาเรื่องผ่ากระเพาะดีกว่าอะไรเงี้ย พอดีจริงๆมีพี่สาวที่เป็นญาติกันเนี่ยค่ะ เขาผ่ามาแล้วเขาบอกว่าแกที่ Chiangmai ก็มีนะ โรงพยาบาลลานนาอย่างเงี้ย ก็เลยลองมาดูค่ะ คุณหมอแนะนำดีมาก แล้วคุณหมอก็ไม่ได้บังคับด้วยนะ ยังมีการบอกให้เราว่าแบบคุณลองไปลดน้ำหนักมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาก็รู้เนาะ เขาก็บอกตรงๆเลย อย่างหมอเก่งกิจเขาบอกเลยว่าแบบจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ไปเวทดูว่าคุณจะเลือกแบบไหนหรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่ข้อดีโดยรวมแล้วส่วนตัวแคทนะ แคทมองว่าข้อดีอะค่ะมันเยอะกว่า คือหนึ่งสุขภาพเรากลับมาแน่นอนดีขึ้น แล้วก็ อย่างความสวยก็จะได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามมา
ปัจจุบันการผ่าตัดนะครับเราใช้ การผ่าตัดแบบสองกล้องนะครับได้แก่การผ่าตัดแบบสลีปก็คือการตัดกระเพาะออกไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือกระเพาะ อยู่ส่วนหนึ่งนะครับที่จะใช้งานได้เหมือนปกติแต่ปริมาณลดลงนะครับเหลือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ซีซี นะครับ กระเพาะส่วนที่เราตัดออกไปจะมีส่วนของ กระเพาะส่วนยอดที่เขาสร้างฮอร์โมนแห่งความหิว ออกไปด้วยนะครับทำให้หลังผ่าตัดก็จะไม่มีอาการหิวนะครับหรือกินได้น้อยลงด้วยเนื่องจากปริมาณกระเพาะที่ลดลงนะครับนี่คือการผ่าตัดมาตรฐานคือแบบสลีป
สำหรับทางโรงพยาบาลลานนาของเรานี่เรา ผ่าตัด ลดขนาดกระเพาะอาหารด้วยวิธีการส่องกล้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้น แผลที่ได้จะเป็นแผลเล็กๆนะครับ ก็จะมีประมาณ สามถึงสี่ แผล ที่หน้าท้องนะครับ การผ่าตัดนี่ก็เนื่องจากเป็นการผ่าตัดแผลเล็กนะครับ ฟื้นตัวเร็ว ส่วนใหญ่แล้วเราก็อาจจะนอนโรงพยาบาลหลังผ่าตัดประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ หลังจากนั้นก็ ถ้าแผลไม่มีปัญหาอะไรไม่ปวดแผลมาก ก็สามารถกลับบ้านได้ครับ
ตอนที่เข้าห้องผ่าเสร็จออกมา ปรากฏว่าแคทฟื้นตัวได้ไวมาก คืออยู่ใน ไอ ซี ยู เพิ่งออกมาอย่างเงี้ยค่ะ แบบอยากลุกแล้วน้องพี่จะลุกแล้ว เพราะไม่มีการรู้สึกเจ็บแผลหรืออะไรเลย แต่ดันไปแบบเราอะมีปัญหาเรื่องปวดหลัง น่าจะตัวใหญ่ แล้วก็อาจจะนอนอยู่ใน ท่านานๆหรืออะไรเงี้ยค่ะ แผลเล็กมาก แผลประมาณนี้แบบสี่จุดแล้วก็แบบไม่ได้เจ็บเลย ไม่ได้รู้สึกเจ็บแผลเลยค่ะ สองวันก็ได้กลับบ้านแล้ว เคสแคทนะ ก็จะบอกว่าลองมาปรึกษาคุณหมอดู เพราะว่าใครว่าโรงพยาบาลลานนาหนึ่งบริการดี แล้วก็คุณหมอเป็นกันเอง แล้วก็แบบเราไม่ได้รู้สึกเครียดเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาจะมีกรุ๊ป นะคะ กรุ๊ปโรงพยาบาลลานนาค่ะ ก็คือเข้าไปคุยกัน แล้วก็ปรึกษาแล้วทุกคนน่ารักค่ะ ให้คำปรึกษาดีมาก คือแต่ละ แต่ละขั้นตอนของเขาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ แล้วก็ผ่าเถอะ เพราะว่าสุขภาพเราดีขึ้น แล้วก็ความสวยจะตามมาค่ะ ขอบคุณค่ะ